大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาจีนอีกครั้งนะคะอ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่十七了นะคะสิบเจ็ดแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็ยังคงให้ความรู้โดยหวังเหล่าชื่อเหมือนเดิมค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขึ้นบทเรียนใหม่ด้วย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้นักเรียน准备书这本书นะคะ เตรียมหนังสืออี้ฮั่นหยี่เล่มนี้ขึ้นมานะคะอี้ฮั่นหยี่ภาษาจีนเรียนง่ายสำหรับน้องป สาม ค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขึ้นบทที่สามตี้ซานเคอกันแล้วนะคะตี้ซานเคอบทที่สามนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเราต้องมาเรียนเชิงฉือกันก่อนค่ะอ่าด้านหน้านะคะเชิงฉือเชิงฉือก็คืออะไรคะ อ่าคำศัพท์ใช่ไหมคะเชิงฉือก็คือคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาเรียนคำศัพท์กันก่อนเลยอ่าพร้อมนะคะ准备好了吗พร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลย คำศัพท์ทั้งหมดนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้ อยู่ในหน้า แปดสิบสองนะคะอ่านักเรียน打开书เปิดหนังสือไปหน้าที่八十二页หน้าที่แปดสิบสองนะคะ八十二页หน้าที่แปดสิบสองในส่วนของบทที่สามนะคะ ด้านล่างเลยเซตสีชมพูนักเรียนอ่านักเรียนก็สังเกตนะคะอ่าด้านล่างตี้ซานเคอร์นะคะอ่าอยู่ตรงนี้ตี้ซานเคอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ทั้งหมดนี้กันนะคะ ในบทที่สามตี้ซานเคอร์พร้อมหรือยังคะอ่ะตามหนังสือนะคะก็จะมีครบเลยตั้งแต่ สัตว์อักษรพินอิน จีน แล้วก็คำแปลใช่ไหมคะ แล้วเราซื้อจะมาสอนอะไรในวันนี้ เราซื้อก็มาสอนอ่านนะคะ อ่านคำศัพท์ให้ได้ นักเรียนต้องอ่านคำศัพท์ได้ สะกดคำศัพท์เป็น นั่นถือว่านักเรียนอ่านได้นะคะทำได้แล้วในส่วนของคำศัพท์ แต่นักเรียนเห็นปุ๊บนักเรียนยังไม่รู้เลยว่าสะกดยังไง อ่านยังไง รู้แต่คำแปล เพราะมีคำแปลเป็นภาษาไทยถูกไหมคะ นั่นก็ยังไม่ได้ครบถูกต้องสมบูรณ์ หากนักเรียนยังเขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยอยู่ ก็แสดงว่านักเรียนนะคะยังไม่บรรลุในการเรียนภาษาจีนนะคะเบื้องต้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องสะกดได้อ่านคำเป็นคำคำได้นะคะ เห็นอักษรพินอินปุ๊บแล้วเราอ่านได้สะกดได้แสดงว่าอ่าเราเข้าใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคำแรกเลยนะคะที่เราจะเรียนนั่นก็คือคำว่าเฉียน เฉียนที่แปลว่าหน้าด้านหน้านะคะเฉียนไม่ใช่ใบหน้านะคะใบหน้าจะใช้อีกคำหนึ่งนั่นคือคำว่าเหลียนนะคะแต่เฉียนที่แปลว่าหน้าตรงนี้คือเหมือนด้านหน้าข้างหน้านะคะอ่าก็คืออยู่ก่อนๆอยู่หน้าค่ะเฉียนเมียนด้านหน้าเฉียนเปียนด้านหน้าประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ใบหน้าของเรานะคะใบหน้าของเราจะใช้คำว่าเหลียนค่ะโอเคนะวันนี้เราใช้คำว่าเฉียนหน้าหรือด้านหน้านะคะ โอเคเรามาสะกดกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวนี้นะคะชี บวกกับสระอีบวกกับสระอัน บนสระอันมีวรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะเราผันอันไปสองเสียงอันอ่านนำมาผสมกันเลยค่ะชีอีอ่านเฉียน คำนี้ก็อ่านว่าชีอีอ่านเฉียนอ่านว่าเฉียนนะคะอ่านนักเรียนลองสะกดตามเราซื้อหนึ่งครั้งค่ะ ชีอีอ่านเฉียน โอเคนะคะถูกต้องค่ะเฉียนแปลว่าหน้าค่ะ ต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะคำต่อไป คำคำนี้จั่วแปลว่าซ้ายหรือด้านซ้ายนะคะจั่วซ้ายโย่ขวาอ่าวิธีการท่องนะคะด้านซ้ายด้านขวาจั่วซ้ายโย่ขวาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาสะกดกันค่ะจืออู ออจั่ว จือ อูออจั่ว จั่วแปลว่าซ้ายค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามเราซื้ออีกหนึ่งครั้งนะคะอีเปียนหนึ่งรอบค่ะจืออูออจั่ว หรือวิธีการสะกดอีกครั้งหนึ่งก็คือเอาสระสองตัวนี้มาผสมกันเลยนั่นก็คือวัวใช่ไหมคะผ่านวัวไปสามเสียงวัววัววัวจือวัวจั่วแบบนี้ก็ได้ค่ะเราไม่ต้องแยกอ่าสระสองตัวออกจากกันนะคะแต่ถ้าเราแยกก็ไม่ผิดนะคะโอเคจือวัวจั่วโอเคนะคะไปต่อค่ะจั่วแปลว่าซ้ายคำต่อมาค่ะโย่ขวานะคะจั่วซ้ายโย่ขวาจั่วซ้ายโย่ขวานะคะอ่าวิธีการสะกดค่ะยี โอโย อ่ะยีบวกกับสระโอมีวรรณยุกต์เสียงที่ สองอ๋อไม่ใช่不是เสียงที่สี่นะคะตีซื่อเซิงนะคะก็ผ่านโอไปสี่เสียงค่ะโอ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  ยีโอโย ยีโอโยโยแปลว่าขวาค่ะถูกต้อง ให้นักเรียนอ่า跟老师拼一遍อ่าสะกดตามเราซื้อหนึ่งรอบนะคะ ยีโอโย 很好เก่งมากค่ะ ต่อไป 后หลัง เมื่อกี้เฉียนหน้า อันนี้ 后หลังนะคะ หลังก็คือด้านหลัง ไม่ด้านหลังคือข้างหลังนะคะ ไม่ใช่หลัง ไม่ใช่หลังแผ่นหลังเรานะคะ หลังแผ่นหลังจะใช้คำว่าเปนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ 后 อ่า 后ตัวนี้นะคะ ใช้ใช้แทนกันไม่ได้นะ ต่ออ่าเรามาสะกดกันเลยค่ะ คือบวกกับสระโอ มีวรรณยุกต์ตีซื่อเซิงค่ะ ผ่านโอไปสี่เสียง โอ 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 เฮโอโฮโฮแปลว่าหลัง跟老师拼出来一遍สะกดออกมาตาม老师หนึ่งรอบนะคะ คือโอโฮโอเคค่ะ ต่อไปค่ะด้วยด้วยที่แปลว่าถูกค่ะ ถูกต้องนะคะ ถูก ถูกต้อง ไม่ใช่ถูกราคาถูกนะคะ ถูกราคาถูกก็จะมีคำศัพท์อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่าก็จะใช้คำว่า便宜นะคะ便宜นั่นก็คือถูกราคาถูกนะคะ แต่สำหรับคำว่าถูกต้องนะคะ จะใช้คำว่าด้วยนะคะด้วยวิธีการสะกดคำว่าด้วยค่ะ เตอบวกกับสระเว มีวรรณยุกต์เสียงที่สี่นะคะตีซื่อเซิงผ่านเวไปสี่เสียงค่ะเว เวเวเว เตเวด้วยเตเวด้วย对แปลว่าถูกนะคะ你们跟老师拼出来一遍吧สะกดตามนะคะเตเวด้วย很好เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำถามต่อมานะคะ接下来你们来看ดวงอาทิตย์นะคะ太阳太阳那怎么读呢太阳อ่า你们来看太阳ค่ะเธอ บวกกับสระไอมีวรรณยุกต์ตี้ซื่อเซิงค่ะ ผ่านไอไปสี่เสียง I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  วิธีการสะกดนะคะเธอไอ太เธอไอ太โอเคนะคะ太ต่อไปค่ะ อีอังหยาง อีบวกกับสระอัง มีวรรณยุกต์ที่二声ผ่านอังไปสองเสียงค่ะอังอังอีอังหยาง太阳太阳แปลว่า ดวงอาทิตย์ค่ะ太阳แปลว่าดวงอาทิตย์นะคะ อ่ะ อ่าเราซื้อลืมให้นักเรียนสะกดตามเดี๋ยวนักเรียนสะกดตามเราซื้อหนึ่งรอบนะคะเธอไอ้ไท อีกคำค่ะอีอังหยาง ไทหยางดวงอาทิตย์ โอเคค่ะ很好คำต่อมาค่ะ ล่างหรือใต้ก็คือด้านล่างหรือด้านใต้นั่นเองนะคะคำนี้ก็แปลว่าด้านล่างหรือด้านใต้ข้างล่างข้างใต้นะคะวิธีการอ่านนะคะอ๋ออ่านออกเสียงว่าเชี่ย วิธีการสะกดค่ะ ซีบวกกับยายามีวรรณยุกต์ตีซื่อเซิงผันยาไปสี่เสียงค่ะยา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  ซียาชา ซียาชาอ่าเชี่ยแปลว่าล่าล่างหรือใต้นะคะอ่า你们跟老师拼出来吧อ่ะ สะกดตามนะคะซียาเชี่ย很好เชี่ยแปลว่าล่างหรือใต้นะคะต่อไปค่ะ月月亮อ่าเราซื้อ เราซื้อลืมแก้คำด้านหลังไปนะคะอ่านักเรียนก็นักเรียนก็ดูตามในหนังสือไปเลยนะคะ月亮แต่ตัวสะกดเราซื้อแยกให้แล้วนะคะ月亮แปลว่าดวงจันทร์นะ ยี เย เยมีวรรณยุกต์เสียงที่สี่ผันเยไปสี่เสียงค่ะเย เย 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 อ่าเยนะคะ ต่อไปค่ะเล อีอังเลียงไม่มีวรรณยุกต์นะคะเลอีอังเลียงไม่มีวรรณยุกต์เราก็อ่านเสียงสั้นเด้งไปนิดนึงนะคะก็เป็นเย่เหลียง สั้นๆเบาๆนะคะเย่เหลียง เย่เหลียงแปลว่าดวงจันทร์นะคะอ่านในส่วนตรงนี้ข้างหลังคำอ่านนะคะเราซื้อไม่ยังไม่ได้แก้นะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องดูนะคะก็ดูข้างหน้าเลยนะคะโอเค ต่อไปค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปทบทวนนะคะให้ฝึกอ่านฝึกสะกดทบทวนเนาะแต่เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะเป็นการ复习ทบทวนหนึ่งครั้งนะคะอ่าเดี๋ยวอ่านตามนะ เฉียนหน้า จั่ว จั่วซ้าย โย่ขวา โฮหลัง ด้วยถูก ไท่หยางดวงอาทิตย์ 下ล่างหรือใต้ค่ะ 月亮ดวงจันทร์ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอฝากไว้แค่นี้ในส่วนของ第三课的生词คำศัพท์ของบทที่สามนะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะไปฝึกอ่านฝึกสะกดคำศัพท์ให้แม่นให้คล่องนะคะวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะใจเจียนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ